สวัสดีครับแฟนบอลทุกคน อัปเดตข่าวรอบเย็น ประจำวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2024 จะมีข่าวอะไรที่น่าสนใจรออยู่บ้างนั้น ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับผม มาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันครับ ราชันชุดขาวเล็งทุ่มเงินบวกนักเตะ1คนแลกมาคัสแรดฟอร์ดมาร่วมทีมหลังจบฤดูกาลนี้ ตามการรายงานของสำนักข่าวทีมทองนะครับ เผยว่าเรอัลมาดริดแสดงความสนใจที่จะคว้าตัวแรดฟอร์ดไปค้าแข้งในถิ่นซานติอาโกเบอร์นาบิวหลังจบฤดูกาลนี้ โดยจะทุ่มเงินจำนวนหนึ่งบวกกับทาเคฟุสะคุโบะตัวรุกทีมชาติญี่ปุ่นที่ปีศาจแดงสนใจอยากได้อยู่พอดี แม้ว่าปัจจุบันนะครับคุโบะจะเล่นอยู่กับเรอัลโซเซดัดแต่ว่าชุดขาวมีข้อตกลงในการซื้อตัวกลับได้ทันทีในราคา 30 ล้านยูโร ซึ่งจุดนี้เรอัลมาดริดจะใช้ในการต่อรองคว้าแรดฟอร์ดมาร่วมทีม โดยก็ต้องดูว่าแมนยูพร้อมจะปล่อยตัวแข้งรายนี้ออกมาหรือไม่ มาต่อกันที่ข่าวที่ 2 ปืนฟัดไก่เซนเนโตปีกวูฟแฮมตันร่วมทีมซัมเมอร์นี้ รายงานล่าสุดจากเดอะซันสปอร์ตเผยว่าอาร์เซนอลและสเปอร์วางแผนเสริมทัพขุมกำลังแนวรุกในตลาดซัมเมอร์นี้เอาไว้แล้ว โดยมีชื่อของเปโดเนโตปีกฟอร์มร้อนแรงของวูฟเป็นลำดับต้นๆที่ทั้งสองทีมอยากได้นะครับ ซึ่งนักเตะรายนี้มีค่าตัว 50-60 ล้านปอนด์เลยทีเดียว หลังจากโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงและเข้าตาหลายทีมมากๆ เพราะนอกจากปืนใหญ่กับไก่เดือยทองแล้วยังมีแมนยูกับลิเวอร์พูลที่สนอกสนใจเนโต้อยู่เช่นเดียวกัน มาต่อกันที่ข่าวที่ 3 นะครับ ราชันชุดขาวสะดุ้งจูดเบลลิงแฮมอาจจะโดนแบนถึง 10 นัด ล่าสุดลาลิก้าได้ส่งเรื่องนี้ไปยังสหพันธ์ฟุตบอลของสเปนเรียบร้อยแล้ว เพื่อสอบสวนอย่างจริงจัง และจะมีการตัดสินภายใน 2 สัปดาห์ข้างหน้านี้ หากพบว่าเรื่องนี้มีความผิดจริงนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่รุนแรงสุดๆ ซึ่งเป็นเรื่องที่จูดได้พูดใส่เมสันกรีนวูดว่าเป็นผู้ข่มขืนในระหว่างเกมที่ทั้งคู่เจอกันเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา โดยบทลงโทษสูงสุดก็คือจูดจะโดนแบน 10 นัดติดต่อกันทันที และจะมีการปรับเงินย้อนหลังอีกด้วย ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าเรื่องนี้จะจบลงอย่างไรจูดผิดจริงหรือไม่จริง ข่าวต่อมาเสือใต้เล็งยืมตัวมิคไลมูดิกจากค่ายเชลซี โดยข่าวนี้ออกมาจากฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวคนดังชาวอิตาลีนะครับ เผยว่ามูดิกตกเป็นเป้าหมายของบาเยิร์นในช่วงท้ายตลาดซื้อขายเดือนมกราคมที่ผ่านมา โดยหวังยืมตัวมาลากเลื้อยในถิ่นตัวเอง แต่ก็โดนเชลซีตอบปฏิเสธกลับมาเรียบร้อยแล้ว แต่ถึงอย่างนั้นในช่วงตลาดซัมเมอร์ก็มีโอกาสสูงที่เสือใต้จะกลับมาจีบมูดิกอีกครั้ง แต่มีโอกาสจะได้ตัวเช่นกัน เพราะจนถึงตอนนี้มูดิกกับค่าตัว 70 ล้านยูโรยังไม่อาจจะตอบแทนเชลซีได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยกันเลย และข่าวที่ 5 ผีสิงตาลุกวาว หลังบาซ่าแปะป้ายแฟรงกี้เดยอง 85 ล้านปอนด์ข้อมูลล่าสุดจากมุนโดสื่อดังของสเปนได้เปิดเผยว่าบาร์เซโลนาได้ติดป้ายราคาไว้ที่ 85 ล้านปอนด์สำหรับทีมไหนก็ตามที่อยากได้แฟรงกี้เดยองไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยมี 2 ทีมยักษ์ใหญ่จากอังกฤษที่อยากได้เสียเหลือเกิน ทีมแรกคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยนักเตะรายนี้เป็นเป้าหมายของเอริกเทนฮากมาโดยตลอด ซึ่งอยากจะได้ตัวมาร่วมทีมตั้งแต่ซัมเมอร์ที่แล้วแล้ว แต่ก็พลาดไปอย่างน่าเสียดาย ส่วนอีกทีมก็คือเชลซีที่จับตาดูสถานการณ์ของกองกลางเจ้าเทคนิครายนี้มาตลอดเช่นกัน ซึ่งก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่ามหากาพย์เดยองจะจบลงเช่นไร เขาจะย้ายออกหรือจะอยู่กับบาร์ซ่าต่อไปเหมือนเดิม หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแมนยูแฟนโซนกันด้วยนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป